นะ สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย มืดครึ้มคือเก่า ตี 5 กว่า มื้อนี้เป็นเช้าวันพระพี่น้อง ตาลาวก็เตรียมตัว นั่งถ่าไปวัด บรรยากาศยามมื้อเช้า <coughs> มาเบิ่งแม่ อาการกะเป็นจั่งใดคือไปวัด นั่งได้บ่ล่ะ บ่ได้ก็ไปศีลใหญ่พี่น้อง ลาวแฮ่งย้านแต่ลาวได้นอน คันได้นอนโรงพยาบาล ลาวบอกว่าอิหยังเกาะ สิบ่มีผู้ไปวัดให้ เป็นหยังคือนี่ติ แม่ลาวล้มพี่น้อง ล้ม บาดนี้แนวแฮงผู้เฒ่าเนาะ ล้มลง หลังลาวก็เจ็บ เทิงหลังเทิงขา เป็นหันใจบ่อิ่ม เทิงคันไปหาหมอส่วนมากก็เป็นความดัน ลาวย้านลาวได้นอน ลาวเลยบ่ค่อยอันนี้ปานใด
ไปก็ไปแต่คลินิก ก็ไปโรงพยาบาลมันความดันบ่ลง บ่เฮ็ดหยังให้
แม่น ถึงเฮาไปมาแล้วบัดนี้ อิหยังเกาะเขาเอิ้น ความดัน เขาสิรักษาความดันก่อน อันดับแรกเลย ก่อนโรคอื่นเนาะ ก็สิเอาความดันให้มันลงซะก่อน
บ่ลงเขาก็ให้เฮานอน
แม่น คันความดันบ่ลง เขาสิให้กินยา กินยาแล้วก็ฉีดยาเด้เนาะ เทิงกินเทิงฉีด แม่น เพราะว่าความดันสูง แล้วมันบ่ลด
แต่ฝ่ายมันลงนี่มันบ่เจ็บปานใด ฝ่ายนี่ ฝ่ายมันเอาขายัน
เป็นคล้ายๆ เอาง่ายๆ มันแฮงกระแทก ก็สิกล้ามเนื้ออักเสบพร้อม
มันเจ็บคักเลยนะ
มันมาดันใส่หน้าอก เฮ็ดให้ลาวหายใจบ่ค่อยอิ่ม
เห็นแต่ยายล้มมาเห็นเจ้าของ
แม่น ตอนนั้นแม่นยายล้ม ยายอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้อง
มันมื่น
พื้นหลังบ้านมันมื่น ฝนมันรั่วสังกะสีลง ฝนมันรั่วลงมันมื่น
น้ำมันอาบไหลอาบไปกับบ้านมันสิบ่มื่น
ย่างไปพันล้มลง
ถ้าอยู่หัวบ่เนาะ มันลงข้างๆ เลย
แต่ว่าเจ็บหนักก็เป็นหลังเนาะ ก็เป็นหลังกับขา
ขาก็บ่เท่าใด มันสิเป็นหลังกับหน้าอก
ลาวเป็นหายใจบ่อิ่ม เพราะว่า เอาง่ายๆ
นอนบ่ได้
คันแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าเส้นมัดเด้เนาะ เส้นเอ็นเกี่ยวจั่งซี้ ประมาณนี้บ่ แต่คันถามว่าไปบีบ มันไปบีบบ่ทันได้ได้พี่น้อง ลาวยังเจ็บอยู่ มันบ่ได้เซาเจ็บ เพราะว่าเป็นแฮงกระแทก
นอนบ่ได้ เลยลุกแต่เช้าเลย
ลุกแต่เช้า ลาวแฮ่งย้านบ่มีผู้ไปวัด เพราะว่าน้องบีก็สิคาเด็กน้อย
จำเป็นคือบุญข้าวประดับกับข้าวสาก
แม่น อันนี้เป็นบุญข้าวประดับดินน่ะนะพี่น้อง มันขาดบ่ได้ แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งก็เป็นข้าวสาก อันนี้ลาวก็ได้บักไม้
ปานใด
นี่
หามไปต้นไปต้น
เจ็บปานใดก็หานไปเอา
ญาติพี่น้องที่เพิ่นล่วงลับไปเพิ่นสิบ่ได้
แม่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทวดเพิ่นสิบ่ได้กินติ
ปีละเทื่อ ข้าวสากเขาจะเอาไปนา
ข้าวสากแฮ่งได้ไปยายนา อันนี้ข้าวประดับดิน
บ่ได้ไปดอกมื้อคืน
มื้อคืนบ่ได้ไปพี่น้อง บ่ได้ไปยายมื้อคืนเด้ บางเฮียนเพิ่นก็ไปแต่เที่ยงคืน แม่ลาวลุกบ่ได้ ลาวเจ็บ มันเป็นนำฝนนั่นล่ะพี่น้อง ตกบ่เซาแล้วพื้นหลังบ้าน คือน้องบีถ่ายให้เบิ่งซุเที่ยวมันรั่ว สังกะสีมันรั่วลง มันย้อย มันก็มื่นบัดนี้ ดีเด้บ่แม่นยายเนาะ มันแม่ใหญ่สิบ่ได้เฝ้ากันเลยบ่บุ
เลย
ยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวให้สู่พี่สู่น้องฟัง
ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นห่วงเด้อ
นี่ หลากหลายคนก็เป็นห่วงถามข่าวเข้ามาแม่ไคไป
ขอบคุณหลายๆ
น้องบีก็บ่ได้อัปคลิปลงปานใดมื้อวาน คาพาแม่ไปเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้อัปคลิปลงปานใด ลาวก็บ่อยากแบบบอกเอ็กซเรย์ บอกไปเฮ็ดอันนี้ ลาวก็บ่อยากเฮ็ดดอก ย้านได้อันนี้เจ้าของ เพราะว่าเห็นหน้าลาวไปจั่งซี้ มันก็ได้เสียค่าใช้จ่าย เสียหยัง เฮาก็แฮ่งบ่ค่อยอันนี้เนาะ ก็เลยบ่ให้ แม่ลาวก็เลยบ่เฮ็ด นี่ ไปยามใดก็ยากแต่นำความดันนั่นล่ะพี่น้อง ความดันบ่ลง อันอื่นก็รักษาบ่ได้ แล้วลาวก็บ่อยู่ คือจั่งช่วงลาวเป็นฝีคือกัน เป็นฝีที่อยู่ใต้ขี้ตาแร้ หมอว่าหยังเกาะ ที่หมอคลินิก เพิ่นบอกไปกรีดออกซื่อๆ บ่ได้อิหยังดอกแม่ ไปกรีดออกซื่อๆ เข้ามาในโรงบาลบัดนี้ วัดน้ำหนัก ชั่งความดัน ชั่งน้ำหนัก วัดความดันไปแต่ 4 โมง 5 โมงแลง
5 ทุ่มก็บ่ได้เมือเฮือน
ไปแล้ว หมอไปเบิ่งใบ อิหยังเกาะ ใบวัดความดัน เอาแล้วบาดนี้
180
บ่ได้รักษาเลย อันโตฝี
สิมารักษาแต่ความดัน
กินยาไป แม่น
ที่เฮาปวดเพิ่นบ่รักษาให้
เทิงกินยาเทิงฉีด ทุก 10 นาทีเขาสิมาวัดทุกครึ่งชั่วโมงอีก เขามาวัด คันมันบ่ลง เขาก็ไปเอายามาฉีดประมาณหกเจ็ดโต
บัดยามเฮาไป อั่น ธรรมดาไปวัดหั้นบ่มีเด้
อันเทิง
พายายไปยามใดก็ได้ก็วัดก็บ่มี
เทิงไป เฮาไปแบบ คันไปรักษาเจ้าของเองส่วนมากของมันสิคิดเนาะ ความดันมันก็เลยขึ้น
บัดพาพ่อพายายไปนั่นก็คือจั่งบ่มี ก็แค่120พายายกับพ่อไป
ก็บ่ขึ้นบ่ลงติ
บัดเจ้าของก็180 190พู้น บัดอันที่เจ้าของเป็น ที่เจ้าของไป
ได้รักษาแต่ความดัน 5 ทุ่มก็บ่ได้มาจนเที่ยงคืนน่ะพี่น้อง
เฮ็ดยามใดล่ะจั่งสิได้กรีดให้เรา
จนเที่ยงคืน โอ๊ย มากรีดฝีซื่อๆ เขาสิเขียนใบย้ายให้เขานอนล่ะเดะ ให้นอนโรงบาลน่ะเดะช่วงนั้น
โอ๊ยบ่นอนแล้ว หนูออกเลยเป็นหยังก็เป็น
บ่บ่นอนเฮ็ดจั่งใดก็บ่นอนว่าซั้น แม่บ่นอนมันบ่ได้ ออกไปบ้านประเที่ยเส้นเลือดแม่แตกเดะ ประเที่ยนั้นอันนี้แนวหมอเขาก็บ่อยากให้ออกมา
ก็ช่าง
เขาก็หว่านล้อมซุอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
เถียงเขาออกมา
นอนรักษาซะก่อน แม่ไปบัดนี้สิกลายเป็นปฏิเสธการรักษาเดะว่าซั้น ปฏิเสธก็ปฏิเสธบ่เอาว่าซั้น เลาไปเถียงหมอ เลาย้านเลาได้นอน นอน คันพวกความดันบ่ได้ลงเตียงเลยเดะพี่น้อง เห็นบ่พ่อ บ่ได้ลงจากเตียง
ออกเลย ขี้เหี่ยวอยู่เทิงเตียงเลย
แม่น ประมาณ 3 คืน 2-3 คืน
เพราะว่าเขาใส่เครื่อง
ใส่เครื่องวัดความดันตลอด
ตลอด
เขาย้านเราความดันขึ้น ย้านมันช็อก ก็เลยบ่ได้ฮอดกรีดฝีมื้อนั้น
พ่อมึงก็อั่นบ่มีเดะแต่ว่าแกกินเหล้าเลาจั่งมี
ฝีก็บ่ได้กรีด เวลาเลากินเหล้าเลาก็มีความดัน คันเลาบ่กินก็ปกติเนาะ
ปกติเลาบ่มี เลาบ่นั่นความดันจักเที่ยเดะให้ไปตามหมอเขานัดซื่อซื่อ
หมอนัด เวลาเราเป็นหยังมันก็แฮ่งง่าย
ปกติเลาก็บ่มีดอก เวลาเลากินเหล้ามันก็ขึ้น
ไปพี่น้องเดี๋ยวน้องบีไปเบิ่งแนวมาให้แม่ไปวัดก่อน มาอัปเดตอาการให้ฟัง ขอบพระคุณสำหรับพี่น้องที่
ก็ได้ ตลาดก็บ่มีหยังก็ไป
ถามข่าวถามคราว มื้อนี้ลำลาไปก่อนพี่น้อง
ขอบคุณหลายหลายเด้อที่ถามข่าวถามคราว
นะ ที่ถามข่าว อาการก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่าเลาก็อยากไปอยู่เนาะพี่น้อง
ยังเจ็บอยู่
เลาไปสู่ศีลสู่วันพระอยู่แล้ว เลาก็บ่ขาด เจ็บปานใดเลาก็ไปคือเก่า
ออกพรรษาบ่ขาด
ขอบพระคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ
โอ้ยแม่เหยียดขาแล้วเด้อ
นั่งเหยียดแล้วมันปวดพี่น้อง มึงเลาสิไปนั่งได้โดนบ่ นี่กราบสวัสดีจ้า